ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำขอกลับมาที่ Zenless Zone Zero กันหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ตอนที่ผมทำคลิปวิธีเล่นแอนบี้แบบสมองกล้ามนะครับในคลิปนั้นนะครับผมก็ได้บอกพวกคุณเอาไว้ว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ยจะมีคลิป วิธีเล่นน้อง Pulchra แบบสมองกล้ามมาให้นะครับแต่ว่ากว่าจะมาจริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่า patch ล่าสุดเนี่ยเอาทรัพยากรไปลงที่แอนบี้หมดแล้วครับพอฟาร์มแอนบี้เสร็จนะครับก็หันมาฟาร์ม Pulchra ต่อเนี่ยต้องฟาร์มวันต่อวันเลยนะครับรอ stamina วันต่อวันจริงๆอ่ะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ perfect มากนักนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเห็นผลแล้วว่าปั้นมาประมาณนี้ก็น่าจะใช้งานได้จริงละหลังจากที่ทดลองเอาไปลองเล่นดูหลายๆทีมนะครับก็โอเค พอไปวัดไปวานะครับไม่ได้แย่อะไร แต่ว่ามันก็อยู่ใน scope ของตัว rank A นะมันก็คงจะสู้ rank S ไม่ได้นะครับแต่ Pulchra เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวสมองกล้ามตั้งแต่จุดกำเนิดมันอยู่แล้วอะต่อให้เราจะไม่ได้ตัดวิธีเล่นสำคัญสำคัญอะไรออกไปนะครับวิธีเล่นปกติของมันก็ง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับถือว่าเป็นคลิปสั้นๆของตัวระดับ rank A ละกัน และก่อนที่จะบอกวิธีเล่นแบบสมองกล้ามนะครับขอ disclaimer เอาไว้ตัวโตๆเหมือนเดิมนะครับว่าวิธีการเล่นของผมไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับวิธีการเล่นของผมจะเน้นไปที่ความง่ายนะครับพูดด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลข skill อะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ turn pro ตัวละคร Pulchra นะครับช่องของผมก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นแบบง่ายๆสมองกล้ามจำแค่อย่างเดียวแล้วก็ให้มัน effective เยอะๆเนี่ยมาเลยครับตามมาเลย มาดูวิธีการจัดทีมของ Pulchra กันก่อนนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมจะวาง Pulchra เอาไว้เป็นตัวที่2ครับเนื่องจากว่า Pulchra นะครับมีเอฟเฟกในการส่ง support จู่โจมเนี่ยไม่ได้ไปข้างหน้าครับแต่กลับหลัง ผมก็เลยวางไว้ตัวที่2นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ส่วนตัวที่1เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้เลยครับขออย่างเดียวเป็น type attacker ครับถ้าในเวลานี้นะครับตัวที่ทำงานด้วยกันได้ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น แอนบี้ rank S ครับเพราะว่า Pulchra นะครับจะมี damage เป็น after shock แล้วก็ แอนบี้ rank S เนี่ยสามารถ boost damage after shock ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มี แอนบี้ rank S คุณจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นโซเยอร์11 เอลเลนสู้หยวนอีฟลีนฮารุมาสะแอนตันหรือตัวอะไรก็ตามที่เป็น attacker นะครับเล่นด้วยกันได้หมดเลย ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัว support นะครับแล้วแต่ว่าตัว attacker ของคุณนั้นเป็นทีมอะไรก็จัดให้มันเข้ากับธีม passive ของเขาละกัน ก็ที่เป็นไปได้ก็จะมีแอสตาเยานะครับนิโคลูซี่โซคาคุซีซ่าหรือจะเล่นลีนาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า ID ของคุณนั้นมีตัวอะไรนะครับ ถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มันก็คือการที่เล่นตัวอะไรก็ได้ที่จำเป็นที่จะต้อง stun ศัตรู โดยที่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยไม่อยากจะเปลี่ยนตัวเอาตัว stun มาทำ stun ศัตรูเองนะครับก็เล่น attacker แล้วก็ทำ stun ได้ด้วย ทีนี้พอคุณรู้วิธีการจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับสหายต่อมาก่อนที่จะเข้าสู่วิธีการเล่นนะครับคุณมีเรื่องพื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่ควรจะรู้เกี่ยวกับ Pulchra ก่อนครับอย่างแรกเลยนะครับ Pulchra เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร โดยพื้นฐานของ Pulchra นะครับจะเป็นตัวทำ stun จากนอกสนามครับแล้วก็เป็น sub damage ได้นิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะไปคาดหวังว่าจะทำ crit rate crit damage ให้ได้สูงๆ แล้วให้ Pulchra ทำ damage ให้ได้นะครับอันนี้ถือว่าผิดวัตถุประสงค์ และการจะเอา Pulchra มายืนตีบนสนามเลยเหมือนตัว stun ตัวอื่นๆ ก็ยังผิดวัตถุประสงค์อีกครับเพราะว่าน้องคงทำ stun ได้ไม่ดีเท่ากับตัวที่ยืนอยู่บนสนามอยู่แล้วนะครับเพราะว่า skill ที่ทำ stun ได้ดีของน้องนะครับมันมาจากนอกสนามทั้งนั้นเลย ทีนี้อย่างที่2นะครับที่คุณควรรู้ก็คือวิธีที่ทำให้ Pulchra โจมตีจากนอกสนามได้ครับเพราะว่ามันคือประเด็นหลักใช่ไหม skill ที่ทำให้ Pulchra โจมตีจากนอกสนามได้นะครับมันคือ skill EX ครับโดย skill EX ของ Pulchra นะครับจะทำให้น้องเนี่ยมีเกจ stack อยู่หน้ารูปโปรไฟล์ครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดน้องได้แค่ M0 ถึง M5 นะครับมันก็จะมีอยู่ 6 นัด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้ถึง M6 นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด 8 นัด หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น Pulchra ให้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับยังไงก็ต้อง M6 ครับหน้าที่ของเรานะครับก็คือการเก็บ stack ของน้องครับให้ครบ 6 หรือ 8 จากนั้นให้เราเปลี่ยนตัวละครกลับมาเป็น main DPS นะครับแล้วให้เรากดปุ่ม skill หรือปุ่ม E นะครับการที่ main DPS กดปุ่ม skill หรือปุ่ม E นั้นจะเป็นการเปิดสวิตช์ให้น้อง Pulchra เนี่ยเข้ามาโจมตีนะครับการโจมตี1ฮิตของน้องจะเสียไป1 stack หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมี stack 8 ชิ้น น้องก็จะโจมตีได้ 8 ครั้งครับสูงสุด และนี่คือข้อดีของ Pulchra ครับและสิ่งที่คุณต้องรู้อย่างที่ 3 เลยนะครับทุกครั้งที่คุณเก็บ stack เสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะ 6 ชิ้นหรือ 8 ชิ้น การเปลี่ยนตัวละครกลับมาหา Pulchra อีกครั้งจะเป็นการ reset stack ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนกลับมาโดยไม่มีเหตุผลอะไรเนี่ย stack ที่เก็บมามันจะเสียฟรีเลยครับเพราะฉะนั้นระวังมือลั่นด้วยนะครับทีนี้พอพวกคุณรู้แล้วว่าน้อง Pulchra เนี่ยมันจะต้องโจมตีจากนอกสนามจากการเก็บ stack เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรรู้อย่างที่ 4 ก็คือการเก็บ stack ครับว่าเราจะเติม stack ของน้อง Pulchra ได้ยังไงบ้าง คุณจำง่ายๆเป็น 4 วิธีครับ 1 คือการกด skill EX แบบมีเกจครับ2คือการกดท่าไม้ตายของน้อง 3 คือการทำ combo โจมตีต่อเนื่อง และ 4 คือการกดหลบหลีกสวนกลับเวลาที่เห็นศัตรูนะครับวิ่งแสงสีเหลืองขึ้นมานะครับกด spacebar กลับมาหาน้องได้ไปเลยเต็ม max 4 วิธีนี้ไม่ว่าคุณจะทำวิธีไหนนะครับ reload ทีเดียวเต็ม max แน่นอน เพราะฉะนั้นท่าไม้ตายกับ skill EX เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ magazine ที่ใช้ reload กระสุนครับมาสรุป concept วิธีเล่น Pulchra แบบคร่าวๆนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือ Pulchra เนี่ยไม่ต้องยืนสนามครับอยู่นอกสนามและเล่น main DPS ต่อไปโฟกัสเรื่องการเก็บ stack ให้ครบ 6 หรือ 8 นะครับแล้วก็เอา main DPS มากด E เพื่อเปิดสวิตช์แล้วก็ระวังเรื่องการเปลี่ยนตัวกลับมาหา Pulchra นะครับไม่งั้นมันจะเสีย stack ไปทั้งหมดหลักๆแล้ววิธีเล่น Pulchra แบบสมองกล้ามก็มีประมาณนี้ครับผมใช้แค่นี้แหละผ่านเหมือนกัน แต่อาจจะต้องอาศัยเวลาในการฝึกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องรู้จังหวะตัว เพราะว่า move set ของตัวละครแอนิเมชันที่ออกท่าต่างๆ มันจะไม่เท่ากันนะครับคุณต้องรู้ท่าเมื่อกด E ด้วยใช้แอนบี้ใช้เอเลนใช้สู้หยวนนะครับกด E ความช้าความเร็วไม่เท่ากันเลยนะอันนี้อยู่ที่ความคุ้นเคยของผู้เล่นนะครับโอเคครับพอคุณเข้าใจ mechanic เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการเล่นจริงครับเปิดเกมมานะครับเดินเข้าสู่สนามคุณ set up ทีมก่อนเลยครับถ้าเกิดว่าคุณมีตัว support อะไรก็เอามาใช้ skill ให้หมดนะครับมีลูซี่ก็เอามาตีไม้เบสบอลนะครับมีซีซ่าก็เอามาแจกโล่มีแอสตาเหยาก็เอามาร้องเพลง หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่า Pulchra ของคุณมี skill EX ติดตัวอยู่แล้วให้เปลี่ยนตัวกลับมาหา Pulchra ครับแล้วใช้ skill EX ไป1ทีเพื่อ reload กระสุนให้เต็ม max พอ Pulchra มีกระสุนเต็ม max เรียบร้อยแล้วนะครับให้เปลี่ยนกลับมาหา main DPS ของเราครับไม่ว่าคุณจะเล่นตัวอะไรก็ตาม จากนั้นให้ main DPS ของคุณกด E หรือกด skill ไปเลยครับไม่ว่าคุณจะมีเกรด EX ครบหรือไม่ ตรงนี้จะเป็นการเปิดสวิตช์ให้ Pulchra นะครับลงมาตีจากนอกสนามได้ และหลังจากนั้นเราก็เล่น main DPS ไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าการโจมตีของ Pulchra จะหมดลง แต่ตรงจุดนี้นะครับผมมีสิ่งที่อยากจะเตือนพวกคุณเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ตัวละคร main DPS ของเรากด E ลงไปแล้วนะครับมันจะมีตัวอักษรที่ขึ้นว่า Fire ขึ้นมาตรงกลางหน้าจอนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ว่า Pulchra จะลงมาตีได้แล้ว แต่บางครั้งคุณอาจจะสงสัยว่ากด E แล้วทำไมมันไม่ขึ้น Fire วะเพราะว่าไอการเปิดสวิตช์แล้วมีคำว่า Fire ขึ้นมานะครับมันมีเงื่อนไขว่าไอตัว main DPS ของเรานะครับจะต้องโจมตีฮิตหนัก หมายความว่าถ้าคุณกด E 1 ครั้งแล้วมันมี 2 hit 3 hit นะครับมันจะต้อง run แอนิเมชันไปจนกว่าจะถึงฮิตสุดท้าย มันถึงจะมีคำว่า Fire ขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ที่แบบคุณจะต้องหลบไปด้วยแล้วก็ทำ combo ไปด้วยนะครับกด E ปุ๊บ dodge เลยอันเนี้ยแล้วมันไม่ติดเนี่ยให้รู้ว่ามันยังไม่ใช่ฮิตหนักครับวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือกด E แล้วรอให้ครบทุกท่าครับยกเว้นว่า Attacker ท่านใดนะครับที่สามารถกด E ปุ๊บแล้วเป็นฮิตเดียวแล้วออกเลยได้ อันเนี้ยจะเล่นกับ Pulchra ได้สบายขึ้นครับเช่นแอนบี้นะครับถ้าแอนบี้นี่มี stack สัก1ฮิตนะครับกดพุ่งสายฟ้าชึ่งเดียวเนี่ยออกเลย Fire แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีฟลีนะครับกด E ปุ๊บแล้วต้องมาหมุนได้หมุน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 ได้ขาดปึ้งโอ้โหกว่าได้จะขาดนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่าตัว Pulchra จะเล่นได้ดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ผู้เล่นด้วยว่าคุณรู้จัก main DPS ของคุณดีหรือเปล่า เพราะว่า main DPS บางตัว move set จะเปลี่ยนไปนะครับ เวลากด E แล้วมันไม่มีเกจมันจะเป็นอีกท่าหนึ่งแล้วเวลากด E แบบมีเกจก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งกด E ค้างก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ คุณต้องรู้ move set ตัวที่คุณเล่นครับ โอเค สมมุติว่าคุณกดเปิดสวิตช์ Pulchra แล้วก็โจมตีไปจนหมด max แล้วนะครับ step ต่อไปก็คือการ reload กระสุนครับ อันดับแรกเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณดูซิว่าศัตรูที่คุณสู้อยู่ด้วยนั้นมันโจมตีให้ parry บ่อยไหม ถ้าเกิดว่ามันมีแสงสีเหลืองวิ่งขึ้นมาบ่อยๆนะครับให้คุณ reload กระสุนด้วยการ parry ครับ Pulchra นะครับจะกระโดดเข้ามาหลบหลีกสวนกลับนะครับจากนั้นน้องก็จะส่งต่อให้กลับเข้ามาหา main DPS ได้แบบง่ายๆ พอ main DPS ลงมาสู่สนามแล้วนะครับตอนนี้ Pulchra จะมีกระสุนเต็ม max แล้วนะครับให้กด E อีกครั้งเพื่อเปิดสวิตช์อีกทีครับตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเล่น Pulchra ได้คล่องหรือไม่คล่องเลยนะ ผมแนะนำให้คุณซ้อมตรงจุดนี้ไว้ครับ parry ปุ๊บเอา Pulchra ลงมา Pulchra ส่งกลับไปหา main DPS main DPS กด E E แล้วก็ตีจนครบ 6-8 นัด 8 นัดเสร็จปุ๊บ parry reload กระสุนใหม่ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับถ้าคุณทำได้การเล่น Pulchra ของคุณจะโคตรสบายเลยครับเพราะมันจะกลายเป็นการต่อสู้แบบไร้รอยต่อ ถ้าคุณทำจนชินมันก็จะหมายความว่า Pulchra ของคุณแทบจะมีกระสุนยิงตลอดครับอันนี้ถือว่าแถมให้แล้วกันนะครับผมเพิ่งนึกได้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ด้วย อันนี้สมมุติว่าถ้าคุณอยากจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้ปกติอะไรครับแต่จะต่างกันตรงที่ว่าจะเอา แอนบี้เนี่ยมาเคาน์เตอร์โจมตีด้วย เพราะว่า แอนบี้ก็ต้องการ dodge โจมตีส่วน Pulchra ก็ต้องการ reload กระสุนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีแสงสีเหลืองวิ่งขึ้นมาเนี่ยทั้ง2ตัวนี้มันจะแย่งกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแสงสีเหลืองขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยเราควรจะได้กำไรทั้ง2ตัวครับวิธีการก็คือ คลิกขวาหลบตอนมีแสง กดโจมตีเคาน์เตอร์ แล้วก็กด spacebar ในการเอา Pulchra ลงมาพอยก็คือทั้ง 3 ปุ่มนี้ต้องกดเรียงกัน และต้องกดให้เร็วด้วยครับ อารมณ์ประมาณแบบแตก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 มันต้องเร็วประมาณนี้นะครับ ถ้าทำได้ก็ค่อนข้างคุ้มครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ใช้วิธีแรกมันก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เป็นประเด็นถัดมาถ้าเกิดว่าศัตรูมันไม่ใช่สาย parry เรา parry มันยาก parry ไม่ได้หรือว่าแต้ม parry ของเรามันหมดแล้ว ให้ใช้ skill EX กับท่าไม้ตายเป็นตัว reload กระสุนครับ ก็ง่ายๆครับ เปลี่ยนตัวกลับมากด skill EX แล้วก็ส่งต่อกลับไปทำเหมือนเดิมแล้วก็กด E เปิดสวิตช์ท่าไม้ตายก็เหมือนกันครับ เปลี่ยนกลับมาหา Pulchra ครับใช้ท่าไม้ตายของเธอเสร็จปุ๊บส่งกลับไปหา main DPS จากนั้นกด E เปิดสวิตช์แล้วก็ตี หรือถ้าข้างในโชคดีติด stun นะครับการเอา Pulchra ลงมายิงเนี่ยมันก็จะ reload กระสุนแบบฟรีๆครับเรื่องการติด stun นะครับก็ต้องดูด้วยว่ามอนตัวไหนเนี่ยมันแบบ full combo ไหมหรือว่ามันทำโจมตีต่อเนื่องได้แค่ตัวเดียว ถ้าเป็นบอสก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่า combo ต่อเนื่องมันครบ 3 ตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกี้คุณก็ต้องมาดูว่า Pulchra ของคุณกระสุนจะหมดหรือยัง ถ้าเกิดว่าไม่มีกระสุนหรือกระสุนกำลังจะหมดจะใช้ตัวกี้เป็นตัว reload กระสุนก็ได้นะครับได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่สายตาของคุณแล้วครับว่าจะชำนาญขนาดไหนจะเหลไปมองดูกระสุนได้บ่อยแค่ไหนนะครับที่เหลือขึ้นอยู่กับ main DPS เลยครับเล่นเหมือนเดิม mechanic ของตัวนั้นๆเป็นยังไงก็เล่นเหมือนเดิมครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าศัตรูจะตาย ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่น Pulchra แบบสมองกล้ามตามสไตล์ของช่อง Jou Thunder หลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะสำหรับ Pulchra แต่ก็อย่างที่บอกครับถึงแม้ว่า Pulchra จะเล่นได้กว้างนะครับเล่นกับ Attacker ได้ทุกตัว แต่ที่ดีที่สุดก็น่าจะต้องเป็นแอนบี้ครับเพราะว่าน้องเนี่ยมี After Shock แล้วไม่อยากจะคิดเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีแอนบี้ด้วยมี Pulchra ด้วยแล้วในอนาคตมีทิกเกอร์มาด้วยเนี่ยโอ้โหผมว่ายิงจากนอกสนามแบบถล่มทลายอ่ะยังไงก็ต้องรอทิกเกอร์กันนะครับผมนี่เปิดแน่เพราะว่าเล่นแอนบี้มาขนาดนี้แล้วนะครับจะได้ full team สักทีสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถึงอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ก็ใช้งานได้จริงสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ผ่านทางเข้ามาและคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่องผม ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะครับคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ so long and good night นะครับสหาย